เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรพิษณุปอประจันศรีนะครับกับเพชรกิตติพัฒน์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมยโสธรในพิกัดน้ำหนักกันที่หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับ
ทำท่าจะยุบย่นครับแต่ว่าปลายๆมาฟื้นเอาหมัดหมัดเอาละครับว่าเปิดมานี่ต่อยหมัดถูกทางแล้วครับแต่ว่าต้องแก้วงในให้ได้ครับ
เรียกว่าโดนไปเยอะแต่ก็ทนไหวนะครับเอาแล้วครับมาโดนโดนขวางแล้วก็แทงอีกแล้วนะครับลูกขวางนี่ถือว่าทำงานได้ดีเลยนะครับของเพชรกิตติพัฒน์นะครับ มาดูว่าเพชรพิษณุไม่สนนะครับพยายามจะเบียดทีมงานนี้ก็บอกว่าให้เตะขาแล้วต่อยท้องต่อยหน้าเบียดเข้าไปเรื่อยๆเอาเลยครับยังได้ลุ้นได้เชียร์กันอยู่นะครับเสียงเชียร์นี่ก็หึมเวทีเลยนะครับเวลาเพชรพิษณุทำได้เอาละครับเริ่มจะเบียดเข้าไปหนักๆด้วยเพชรกิติพัฒน์นี่ทีมงานก็บอกให้ขวางครับขวางเอาไว้ก่อน เบียดเข้าไปโอ้ยโดนลำตัวทำท่าใจเอียงเหมือนกันนะเอาเลยครับแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆกันแน่ครับ
นี่แหละครับวงในนี่เพชรกิติพัฒน์ทำได้ดีครับแต่พอโดนผสมเอาโอ้ย้ร่วงครับโอ้โหตาลอยแล้วครับลูกนี้เรียบร้อยครับ
โอ ย โอ้โหล้มยักษ์ครับล้มยักษ์ครับมาตัวนิดเดียวครับ เพชรพิษณุปอประจันสีครับ ภาษามวยบอกว่า สายต่ำผิดฝั่งครับโอ้โห ว่าตัวเล็กกดน็อกเลยครับ
โอ้โหแต่ว่าชกกันสนุกถึงจะน็อกแต่ว่าสนุกทุกคู่เลยนะครับวันนี้พลิกไปพลิกมาตลอดนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าๆโอ้ลงไปนอนนี่ตาค้างตาลอยเลยครับ
โอ้โหนี่นะครับแทงเพลินๆสุดท้ายโดนน็อกครับเพชรกิติพัฒน์ครับ นี่ถือว่าแก้เกมมาดีครับเพชรพิษณุวงในสู้ไม่ได้ก็พยายามผลักออกแล้ว เตะขาต่อยมันแล้วก็สับศอกส่งท้ายครับ
อ่ะเดี๋ยวไปพบสิ่งดีกับพี่ปอภาคภูมิครับ
โอ้นี่ครับภาพช้าครับ โนเนียโนเนียก็ปิดตับศอกปิดท้ายครับ เก็บฉากไปได้ครับเพชรพิษณุ นี่แหละครับแห่ถูกที่ถูกเวลาครับจังหวะนี้ ตาลอยแล้วครับโอ้โหหงายท้องตีลังกาแล้วครับ เพชรกิติพัฒน์ นี่แหละครับมวยไทยนี่เป็นศาสตร์เป็นศิลป์ครับมีลูกแก้ลูกกันครับ